โทษ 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 โทษ
เบรกมาดิ เบรก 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 เบรกที่ไหนน่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ประนอม อะไร คุยกับใครอีกแล้ว
ครับ เพิ่นว่าให้นอนอยู่นี่แหละ มื้อเช้า
ทอง ทอง ทองอยากลงรถแล้วเหรอ ใจเย็นๆ นะ ใจเย็นๆ นะพี่ทอง ดาวกำลังลงรถน้องดาว ไม่หอบยากมา เสียงอะไรมันหนอ พี่ทองใจเย็นนะเดี๋ยวพ่ออารมณ์ จะบอกว่าซื้อว่าวไหม
ฮะ
ว่าว
ว่าวอยู่ไหน
นั่นไงก็ปล่อยอยู่นั่น
โอ้ยเสียงธนูดังบนขึ้นบนบนฟัง
เห็นไหมนั่น
โอ้เห็นอยู่ เฮ้ยอยากไรยังตัวดังมวนดิ
เขาเล่นมันขึ้นนี่
คนมาคืนเนาะจังหน่อยเขาไปลาคนเมียปล่อยเมียไปบ้านที่ดู ลาคนเมียแต่เบิ่งไป
โอ้ยเอาให้มันเอาไปดีนะแม่
โอ้ยป๋าเอ้ยมาหอดของเราเลย ยางมันเข้าไปนี่เลย
เอ๊ะ ตาทอง มามา
อยากออกแล้วอยากลงแล้วมั้ง
ออกก่อนเขามาหอด ลงรถแล้วเขาบ่พอใจแล้ว ลงแล้วใช่ไหมจ๊ะ
อยากลงแล้วสิพ่อไม่ให้ลงสักที
เอา
ผมที่ดาแต่รถเนี่ย
โอ้ยตังกับตังหน่อยตังเขา
เมื่อนี้บ้านรถผมเสียให้เอาตัวนี้เราไปให้สร้างผมขึ้นเนาะ
เฝ้าแห้งยามเขาได้กิน
ตั้งดาราจะไปเอายังหนักเลย
น้อย ลูกสาวฟ้ากันตกมาและได ออกกับหมาผู้เจ้าไหลวุ่นวุ่น
ออกเลย ไปให้ดาวกินน้ำแน่
กินคนเดียว ห่อใบดูอะกลัวใครขโมย เกินแล้วนะ ดูอะพี่ทอง หอบจนหมด ไม่เหลือให้น้องดาวกินบ้างเลยนะ แย่งเอาเลยดาว
เลยก็นั่ง
ดูดู
อ้าว แต่เนี่ยหมุนตัวยู่เจ้าอยู่ใส่ลุงดำ
ฮะ
เนี่ยหมุนตัวยู่เจ้าอยู่ใส่
อะไรเดี๋ยวมาบ่
อยู่นานรถอันนึง
ถูต้นไม้แล้ว
อะไรเดี๋ยวเอาของกันตัวยุ่งมาบ่เนี่ย
นารถลูกนารถ
ถูถูถูต้นไม้
โอ้ยเขาเศร้าก็กินก็ว่าว่าเขาเที่ยงแค่แน่เว้ยสบายเราจะทำ
เห็นมาบ้านที่พวกเราแบบฟ้าฝ่าแบบว่าผมไม่ได้ป่า
มึงมาถ่ายจบกับเขาแล้วมึงจะไปสุรินทร์เด้ มึงจบกับเขานี่
ทุกว่าหน่อยทุกไหน
เวลาพวงให้เวลาพวงให้เวลามันแดงไว้มั้ง
ก็สร้าง
ก็ได้มองใต้หัวไผ่น่ะ
ไปพุ่นกับไปพุ่นตัว
ขึ้นเขา สจผ้าผมไปตีไก่ ทุ่มนึงเอาไก่ไปตีสจผ้าผมไปตีไก่ขึ้น เที่ยวแล้วได้3 ทุ่ม
โอ้คอมเมนต์มาแต่เมื่อวานเบิ่งเขาตีไก่เนาะ
สวัสดีค่ะพี่แตงกวา
เบิ่งมาแต่เมื่อวานเบิ่งตีไก่
ลงมาได้เหน็บหญ้าก่อนเลยใช่ค่ะ เหน็บหญ้าเหน็บหญ้าเหน็บจนจะหมดแล้ว
ตีอยู่แล้วเขาก็มีไก่ตีเลย
ถูต้นไม้อีกทอง
พญาดำเต้าขึ้นน้ำหลายป่า
เดี๋ยวอ้อยเดี๋ยวมันมา
ยังอีก เอาแต่ผู้เดียวแต่เดี๋ยวนี้ฮะ ไม่ผู้นั่นสิ
ของไว้ข้างหลัง
ของพอฟังยังไม่ทันได้หยังเลย
เอาไว้รถนะ พ่อไปรถขี่ตั้งกันไป ว้ายวันนี้ยัดข้าเลยเหรอ
เขาให้จะไหนเขาให้ไปจะไหนมาจะไหนให้มันฟัง
เนี่ยน้ำบ้านเหรอครับเดี๋ยว กินเขาตอนแรกเดี๋ยวผมพาเขาไปหาปูหรอก
บ้านผมเพื่อนก็สิแห่ออกบ้านบ้านน้อยๆนึงเนาะ
บ้านน้อยๆนึง
แต่บ้านเฮานี่เข้าไปก็สิแห่น้อยๆ
อีบัง จะย่านยังน้อยไงก็มาแล้ว
แต่ละดาวไปทางไหนล่ะ
เราลงไปกินแล้ว
ไปมือแรกเวลาจะเอาขึ้นมาไป
เรื่องเดียว
บุกเลยมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่สุรีสวัสดีค่ะปวิน
เอ้ ย บ่ย่านดอกรุ่นนี้แล้ว มักมวยขึ้นเวทีแล้วส้นอย่างเดียวเลยตีอย่างเดียวเลยอ่ะ
ห้องเลยได้ห้องเลยได้
อ่าเขาจะไปได้บ่ล่ะนี่
อะไรห้อง
ฮะ
อะไร
มันติดไหมนั่นน่ะ
ไม่รู้แล้ว
อ๋อฮะ
ตีอีกแล้วหางหนาหางหนาเจอต้นไม้ไม่ได้เลย
ออกมา วู้ ออกมานี่
หญ้าอยู่บนรถไม่ยอมกินมากินหญ้าอ่อนๆพี่ทอง
ยาอ่อนแล้วเนาะ ฮะ ตรวจก่อนจะช้าเราจะเอา
สิไปใช้บัดนี้ ลงไปลุ่มสิ
ครับ
สิลงไปลุ่ม
ไปพุ่นแล้ว
กูละหบไผ่กูละ
เก็บเอา มามา
เก็บเอา
มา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  ได้บ่หลัง มา
ได้บ่ได้อยู่ดอก ได้บ่
ได้
ได้คนมาคนอยู่
อืมสูงสูงสูงต้องรุ้นรุ้นว่าพี่ทองไปได้หรือเปล่า
โอ้คนก็ลงเป็นอยู่
ไปอย่าขโมยหญ้าข้างหน้านะ
มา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 
นั่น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 
มาไปขึ้นมาเลย
นั่นได้มัดหนึ่งเฉยเลย
ยาวก็บ่อยาก เดี๋ยวก็ได้ครับเอาที่สบายใจเลย
เออเออต้นกล้วยเขาด้วย กินหญ้านี้ให้เต็มที่เลยนะพี่ทองเขียวมาก อ้า มีแต่น้ำเลย ก็ผูกกอไผ่เลยบ่
มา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  มาต้องมาดู มาพี่
โอ้พามุดมาไกลแท้ มินตะไพมินตะไพพี่ทองกินเรียบเลยแน่ๆกินเรียบแน่ๆพี่ทองกินเรียบแน่ๆ
ฮะ ก็ไปตรงนี้แหละฮะ
ไกล
อ๋อ
จากหมู่บ้านไหมไม่ไกลค่ะ
ไม่มีต้นแข็งแรงเลยวะ
เด็ดกินสบายใจเลย ดูเอาไปไว้ไหนตรงนั้น เก็บกินอีก พุงกลางแน่งานนี้พี่ทอง มี ต้นไผ่ กอบัก กอใหญ่พี่ทองกินหมดแน่ๆเลย โอ้โหป่าหญ้าน่าจะเอาดาวมาผูกตรงนี้กินยัง น้องดาวก็ผูกค่ะ ดาวผูกต้นไหนยะ นู่น
นี่
ดาวผูกอยู่ตรงนู้นค่ะ หลังบ้าน
อ๋อ เออแข้งตาอยู่นี่
ก็บอกว่าเอาเป็นเหน็บไว้เนาะ มีแต่สวนยาง สวนยางก็มีอยู่ค่ะ โอ้ ดูกินนะ ดึงดีๆวะ
อ้าวมันจะขึ้นตามมึงดูนี่มานี่ เล่นเถอะ
สนใจที่ไหนนั่นเอาไปเหน็บไว้คืนอีกแล้ว เด็ดลงอีกแล้วนะ
เดี๋ยวหักกินอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> ผูกแล้วนะ ผูกแค่นี้นะ
ผูกแล้ว ฮะ
ผูกแค่นั้นนะ ผูกยาวๆเลยบอก
ก็ผูกแล้วตัว เออ ให้กินตรงนี้แหละ ที่ล้อมบอกผูกกินเลยหักไม่เป็นไร โอ้ไม่ใช่รบกวนวัวเขาบ่
วัวไม่กลัวช้างหรอก
วัวไม่กลัวแล้วแต่เขาเข้าคอกแล้ว ไป โอ้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ยินเสียงสนูว่าวไหม FC
เสียงอย่างดังเลย ดูเอาไปเหน็บไปอีก กินคนเดียวยังเอาไปเหน็บ ปะ
ไปหากินข้าวเที่ยง
โอ้
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบน
ดู มีแต่ป่านะมีน้ำต้นอันนี้มันต้นได้ต้นอะไรเพราะ
ไหน
ที่มันเป็นดอกสีชมพูนี่ไหม
ต้นเสือหมอบ
มาตรงนี้ถ้าพี่ทองผูกยาวๆกินเรียบเลยเนี่ยนี่ เดินสบายเลย
ที่เขาหมดเลย
ไหน
นี่แหละ
ของป้าบุญล้อมนะ ได้ยินแต่เสียงโซ่ไหนน้องดาวอยู่ไหน
นี่ไงตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ก็นั่นแหละยังมองไม่เห็นตัวเห็นได้ยินแต่เสียง
ตอนนี้พ่อมาอยู่ป่า
นี่ไง น้องดาวมองไม่เห็นเลยวะน้องนี่น้องดาวตัวดำมาก
น้อย น้อย โอ้โหไฟฟานเขาออกไปแล้ว
นี่
เราจะหัดให้อยู่ป่าหัดให้อยู่ป่า
ไม่เห็นน้องดาวค่ะ
มันต้องฝึกอย่างนี้เลย FC ต่อไปเขาจะได้ชินเนี่ยแต่เราอยู่แต่กับคนเนี่ย
เห็น เห็น เห็นไหม
เวลานั้นแล้วมัน
นี่น้องดาวตัวดำๆมองไม่เห็นน้องดาวเลย
พรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นไปที่งาน
ฝากสวัสดีพ่อกดด้วยจ้าป้าวิน
สวัสดีครับป้าเวนสวัสดีครับ
วัวเข้าคอกแล้วนะ <laughs> ไม่ได้กลัวช้างหรอก แต่เอาเข้าคอกแล้ว ใครเปิดน้ำ
ไปเปิดน้ำ โอ้
เอาครั้งรถบอก แต่กระเป๋าอยู่บนรถด้วยนะ
มารอนะมันเลย มาถอยไปคุณนะ ฮะ อ๋อก็มาถอยออกไปคุณนะ เอาแค่ดุงเราโอ้ยหมดเลยนะ พวกกับลูกพี่เราช่วยกันกับลูกพี่มันด้วย
เนี่ย
ไรเขาเฮี้ยนเขาเห็นบอลน่ะ
ไหนไม่เอากระเป๋าถือไปงั้นน่ะ
เออ
โอ้ดูกางเกงมันเกาะกางเกงนางเป็นอันนี้หมดเลย
เอาก่อน เปิดค่อยเรามันจะพัง
เอาแล้วก็เปิดไข่ยังไม่มีอะไรเปิดมาดูประตูพ่อหน่อยวะ ปิดกระจกด้วยบอก
เผื่อฝนตก
ไม่เอาน้ำไปลงไปกินมันเดี๋ยวไม่
เยอะแยะน้ำ
ซื้อมาทำไมนะบอกเอากระเป๋า
เอามาวะ
ถือไปเลยถือไปหาอะไร
โอ้เอาน้ำพ่อมาด้วยนะ เป็นตะกร้านะ
บอกให้เอาเลยเอาไปทำไมน้ำเยอะแยะ
เออนึกว่าเอาน้ำเปล่า เอาคันนี้มาล้างให้คันนี้น้ำเด้อ ฮะ พี่หมู่มึงนี่ ยังกับมิแต่จะเอาคาโตคนละครึ่งคนละครึ่งเลย เฉพาะตลกพี่พาหลงทางบ่เศร้าหรอก เนาะ ไปเฉพาะตลกพี่พาหลงทางบ่เศร้าดอก เดี๋ยวพาไปดูครับ FC เราแล้วโอ้ย ไม่ไงวอนบ่เคยได้กินข้าวบ่วะ ฮะ ฮะ พี่ไหมไม่ได้กินข้าวเช้าเหรอ
ข้าวเที่ยง
ฮะ
ข้าวเที่ยง
ทำไมรีบแท้สวัสดีครับ
หิว
อ่ะ FC กินข้าวร่วมกัน
จะพักกินน้ำเลยเลย
ฮะ
เมื่อวานนี่มื้อก่อน
โอ้สมพ่อไหมสวัสดีครับผม
ที่สี่พ่อไป ถวายไปถวาย
ที่ห้า
เอาเดี๋ยว
กินเป็นไปอยู่ไหนอ่ะ
กินเป็นเม็ดแหละ ผมเลย
สิว่านี่เนี่ยแล้วจะเอาลงจะเบิ่งตลอด
พี่ไหมไม่ได้กินข้าวเช้า FC ก็เลยหิวแรง
พี่เขาติ๊บนึงนะ
บอกแล้วว่าอย่าไปบ้านยายวอนเขาบอกว่าไม่มีข้าวให้กินเห็นไหมอดข้าวมากินอยู่นี่
ยายวันไม่ได้ทำ
ยายวอนไม่ได้ทำนาเนาะ
เพราะยายพูดเด็ดหน้าเนาะยายวัน
ลัง
พูดอะไร
เออ
บ้านเขา
ที่
อย่าง ตำหุ่ง
บอกกินกันแล้วนี่อะไรพาไป
อย่าง ใส่
มีอะไรไหมเดี๋ยวไอ้มันลงไหลก่อน
ถือไว้พ่อไปล้างมือก่อน
ไว้ก่อน ถ้าเอาซ่องมาจำให้เยอะพ่อโลกกัน
นี่ต้องหากินด้วยเดี๋ยวนี้
ขนาดมีโตหากินอยู่ยังตกงานแต่
บ่ยากดอกข่อยบ่มีคนจับข่อยแต่ป๋าไปชี้ให้ดอกเอาซ่องมาซื้อ ฮะ เออยังไงมันถูกไปแล้ว เออนี่ยากอยู่
หมูครับน้องไปเลยพ่อ
โอ้คน สนามรบคนละเนาะ
มา FC มาทำ
สร้างคนกันอยู่
ก็เรื่องของเขาวะ คันเขาอยากได้เขาคือบ่มาถามว่าไปชนให้หน่อยว่าสิ ตัวน่ะเขาบ่เว้าฮอดเขาก็สิไปเห็น
รู้สึกกับสิย่างขึ้นรถถึง
ครับ
งานของ
FC ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังมาเด้อมาเด้อ พญายดำล่างคันเขียวน้ำเด้อ ไปกินข้าวน้ำได้
เพราะว่ามันกินของข้างข้าว
มามามากินข้าว
นะกินข้าวก่อน FC เอายังไงเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนเด้อขออนุญาตทานข้าวก่อนพี่ไหมกินตอนหมดแล้วเอ้ยบ่ทันพี่ไหมนั่นบ่
แล้วว่าบ่กิน
พี่ประทีปกินแทนแล้วพี่ประทีปบอก
ฮะ
ฮะ
แล้วว่าบ่กิน
พี่ประทีปกิน
ทายว่า
เจ้า
เราจะกินข้าวเจ้าข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวเลย
โอ้ตาย
ว่าบ่กินตอนไหนอะหมอนี่แม่มาฮอดจะมาวางมวยก็วางยากันไว้เถอะ โอ้ย สมพ่อลูกพี่พาหลงที่ฮอดบ้านแล้วยังเลี้ยวกลับขึ้นก็เลี้ยวกลับไปอย่างวะ
ไปว่าแล้วคือบ่มาผมแล้ว
เลยทางเขาไหม
บ่แมน โทษแต่ข่อยคือเก่า
นั่นเห็นไหม
เพิ่นก็ว่ามันแมนบ่เฟิร์นมันแมนบ่ GPS มึงบอกไปใส่พ่อไปทางพุ่นมันใกล้กว่าใดแม่นบ่ลูกว่า
บ่น้ำลุงดำด้วยแล้วเลี้ยวกลับคืนเห็นหยังวะ
เออจะไปทางใกล้กันน่ะไปทางใกล้
ไกลจินได้คันมองเลี้ยวออกมาหน่อยนึงก็เข้ามานี่เลี้ยวนั่น
ก็บอกเพิ่นแล้วเพิ่นว่าไปทางมันใกล้เอา
นางเปิ้ลมา
อ้าว FC ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อทานข้าวก่อน
แมงกิโน่
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ
แมงกิโน่เราไม่หยัง
สวัสดีครับ FC กันละเดี๋ยวน้ำลายไหลน้ำ
กินได้ค่ะ